นี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วันนี้อาจารย์จะมาจุดธูปปู่ นะครับหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะอาจารย์ขอ ลูกศิษย์สักครั้งนะครับขอขอแก้มือนะครับงวดนี้เพราะงวดที่แล้วไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาให้อาจารย์มากมายนะครับเนาะเราเข้ามาสามงวดนะครับสำหรับเลขวิ่งรูดนะครับเรามาพลาดงวดที่สี่นะครับแต่เราก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจใครผ่านมาเห็นกันก็ถือว่าวันนี้ขอให้มีบุญสัมพันธ์ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคำอวยพรที่ส่งเข้ามามากมายเมื่อวานยี่สิบกรกฎาคมนะครับคือวันเกิดอาจารย์อาจารย์เกิดยี่สิบกรกฎาคมพศสองห้าสามหกนะครับปีนี้ครบสามสิบสองแล้วเผื่อใครชอบอายุอาจารย์นะเผื่อจะตามไปอายุสามสิบสองเกิดวันที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าสามหกเผื่อใครชอบนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งเข้ามามากมายเมื่อสีมาจุดธูปนะพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ยเด้อนะครับสีมาจุดธูปเพื่อแสดงความมั่นใจว่าองค์ปู่นั้นจะชอบเลขที่อาจารย์ให้หรือเปล่านะย้ำอีกทีนะครับที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยทุกคนเห็นหรือยังสำหรับงวดนี้นะครับแนวทางของอาจารย์นะครับซื้อยังก็ได้ขอให้มีแปดนะครับใบแดงซื้ออะไรก็ได้เดี๋ยวได้ปิดพัดลมก่อน ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปด มีแปดอะไรบ้าง แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็ แปดห้าแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็แปดห้าสามตัวมีแปดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าเม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์จุดธูปก่อนนะครับเราจะทำการขอพรปู่เลย อ่าใครเห็นปู่และอธิษฐานจิตขอพรได้เลยนะครับเนาะ ผม หนึ่งสิงหานี่โชว์ปฏิหารกันนะเพชรก็คือเพชรของจริงก็คือของจริงเนื้อปู่อย่าให้ไผมารบหลู่ศรัทธาเฮาเอิ้นมาอีกกันนะศรัทธานี่ หนึ่งสิงหานี่ลูกให้ไปแล้วใบแดงลูกมีอยู่สี่คู่ซื้อเอียงก็ได้ขอให้มีแปด แปดซื้อเอียงก็ได้ขอให้มีแปด แปดเทื่อนี่ให้แปดแห่งคนประสบสำเร็จ แปดให้คนสาระดับประเทศขอระดับประเทศ ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีแปดแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้า เฮ้ย เสียงว่ะ ตึมเลยแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้า แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าเม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดขอให้มาในรางก่อนสองตัวรางในวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในสี่คู่ที่ลูกก้าวมานี่เท่านั้นตัวใดก็ได้ส่วนบนขอให้มาในแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้า แค่ที่ลูกก้าวมานี่เท่านั้นขอให้ปู่เมตตา ให้ลูกหลานที่ศรัทธาให้เขา ในความศรัทธาให้เขามีความ มั่นใจให้เขามีความ ให้ปู่ตอบแทนเขาที่เขาเข้ารถยังละขนาดเลขว่าเขาเขายังบ่ถิ่มอยู่เขาดีปะนี่ล่ะปู่ มันนี่เขาเหลือเหลือแต่เฮา ลูกหลานที่อยู่ทั้งหลายนี่เขาก็ลำบากอยู่เข้าใจบ่ลำบากทุกคนคันบ่ลำบากเขาบ่ซื้อดอกเลขเขาบ่มาเบิ่งดอกคลิปนะ ห้อย ก้อนหน้านั่นก็เขาตะลูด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 งวดนี้บ่เขาฮอดลูด บัดนี้ทบต้นทบดอกให้เขาได้บ่ปู สองตัวล่างนี่แปดเจ็ดสไป บนนี่แปดเจ็ดเก้า โอเคเนาะปูลูกขอยังสี่แหละถ้าสำเร็จ ผลไม้เก้าอย่าง สี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ญามณีจันท่าญาเจ้าบอกปู่เด้อ บอกเล่าให้ข่อยนะ กองเงา แห่เลยอันนี้บนด้วยความเต็มใจกองเงาแห่ข่อยแต่งตัวเป็นกระเทยแห่กองเงา <laughs> เจอแล้วบาทเนี่ย รู้สึกรู้สึกว่า รู้สึกว่าเราเอาพี่น้องมันนี่ข่อยว่ายังออกไป ข่อยจะแต่งตัวเป็นกระเทยอีเจนอนแห่กองเงา แห่กองเงา อ้อมสำนักนี่ล่ะ นี่แห่มันแต่เงี้ยนข่อยละแห่มาปุ๊บปุ๊บเข้าไปนี่อ้อมนี่ อ้อมนี่นี่ล่ะจักสามรอบนี่อีเจนอตสิแห่เบิ้ง สองตัวก็ได้แปดเจ็ด แปดเก้าเจ็ดเก้าแปดห้า แค่นี้แค่นี้บ่มีตัวอื่นเอาเจาะพร้อมเอาสองตัวล่างสองตัว แล้วก็สามตัวบนแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดห้าแค่สองคู่นี้คือกัน โอเคเนาะปูเนาะ แค่สองตัวข่อยก็เป็นยี่เจเนาะแห่กล่องเงาให้แล้วให้ปูเมตตาทูบนี่ลูกกะสิมาจุดนี่ทูบนี้จะจุดหนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเขามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อให้เลยเด้อถูกปู เนี่ยจุดนี่ก็ขอให้ขึ้นมาให้ตรงกันจักเทียนะจุดย่ำใดก็บ่ตรงกันจักเทีย บ่เข่าพร้อมให้เข่าแน่นี่ทูบเนี่ย เป่ามนต์มากันอ่ะ โอเคอ่ะฝากฝากทูบหน่อยเนาะ มาวันนี้ดุดันนะครับทุกคนขออภัยด้วยที่แบบพูดจาแบบวกวกวนๆแบบ ไม่นิ่งอะไรวอกแวกเลยขอโทษทุกคนนะครับวันนี้พี่น้องอะ เบิ้งเอาเด้อถูกปูหนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเขามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ อ่ะผมจุดเลยเด้อถ่ารุ่นเด้อ ตัวแรกศูนย์เนี่ยผมว่าเอารอลุ้นนะทุกคนนะก็อยากให้พี่ๆนะถูกหวย ดูสภาพดิอยากให้ถูกหวยอยากได้แบบมีโชคแต่ต้องบอกก่อนว่าพี่ๆอย่าไปซื้อเยอะเพราะผมไม่รู้ว่าออกอะไรและผมไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกมันเป็นแนวทาง นะครับอืม เนาะเล่นอะไรก็ขอให้มีสตินะครับไม่มีอาจารย์น็อตก็มีอาจารย์อื่นอยู่ดีนั่นตัวแรกมาแล้วเก้า ตัวแรกมาแล้วเก้าวะ ถือข่อยจมเจ้าให้ข่อยเลยบอกปูเอาตัวที่สองก็ขอแปดกับเจ็ดก็ได้ปู มาพี่น้องตัวแรกมาแล้วพี่น้องเบิ้งน้ำกันเลยพี่น้องว่าเก้าว่าเอา ผมถามพี่น้องกันนะ พี่น้องว่าตัวไหนเอา ว่าตัวไหนคอมเมนต์กันนะเก้าวะเก้า เออโอ้โหเก่าอีหลีพี่น้องถูกปูเอ้ยปูเจ้าเจ้ามักให้ข่อยจมด้วยนี่เอาตัวที่สองขอแปดก็ได้ขอเจ็ดก็ได้ปูเฮ็ดให้เห็นกันนะ ญาบอกเล่าปูเวศบอกเล่า เมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตังนะมะสะอุอิมาจิ ขอปูลูกขอขอขอ เจ้าไม่ได้จำศีลดีแท้ ขอปูขอเลยบัดนี้ เฮ้ยตัวแรกมาแล้วพี่น้องเป็นยังไง ตัวแรกมาแล้วเห็นบอเห็นบอแล้วมักให้จมพี่น้องเอ้ยออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยปู ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องเอ้ย มีเก้าสองบ่พี่น้อง เห็นอีหยังเนาะพี่น้องเมืองน้ำอาจารย์เนี่ย เห็นตัวใดเนาะ เห็นตัวใดเนาะบัดที่นี่ พี่น้องธูปปู่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเลขงวดนี่คืองามแท้บ่ตรงกันแต่ว่ากะ แต่ว่าก็งามเป็นเลขที่จุดแล้วถือใจอ่ะปกติจุดแล้วบ่ค่อยถือใจปานไหนพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมกันปู่เอ้ยเอ้าก็ลองเบิ่งว่าใบแดงกับธูปปู่ปู่สิเมตตาตัวใดแต่ว่าพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเห็นตัวใดเอาไปเบิ่งนำอาจารย์เนี่ย เก้านะตัวแรกครับพี่น้องสองตัวสุดท้ายนี่แม่นสี่บ่พี่น้อง พี่น้องว่าสี่บ่ คือบ่สี่ล่ะบ่เหลือดอกสี่นี่ล่ะ เก้าสองสี่หกสองสี่ เก้าสองสี่แต่เลขงามมาพี่น้องเก้าสองเก้าสี่สองสี่ สองสี่ออกไปแล้วนี่ เอองวดเมื่อกี้ออกสามสองสี่ อืม สองหกออกไปแล้วอืมหรือมันจะออกอีกบ่สองสี่ เอ้าตัวสุดท้ายนี่บ่ชัดไปพี่น้องแต่ว่าสี่ล่ะเบิ่งยังไงกับสี่เนาะ เก้าสองสี่ มันนี่น่าจะเก้าสองเฮ้ยหันหนีเสยบ่เอาบ่เอาเฮ้ยหันหนี หันหนีเด้อพี่น้องคอยก็หันตาม พี่น้องว่าบอกเก้าสองสี่ผมว่าเลขที่เป็นไปได้ เก้าสองกับเก้าสี่ เก้าสองเก้าสี่สองสี่นั่นแหละพี่น้องเลขธูปปู่เด้อ หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะคลิปนี้อาจารย์ก็สิเมื่อเฮียนแล้วผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำอวยพร